อ้าว ถ่ายวิดีโออ่ะ เอาใครกินอ่ะง่ำง่ำอ่ะ
จากปัญหาอะไร ปัญหาแรงงาน ปัญหาการทำงานนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวแรงงานในภาคอื่นๆด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะคือทั่วโลก
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เนี่ยมีอะไรคล้ายๆกันแบบนี้ที่นั่นเขาก็
แบ่งคุณแม่ได้ไหมคะ
ไม่แบ่ง
เรียกว่ามาประท้วงใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ
อุ้ย ต้องแบ่งกันบ้างช
พนักีงานรถไฟบางส่วน
อืมงั้นกินจะหมดแล้ว
จากทั้งหมดกว่าสี่
โอ้กินจะหมดแล้วด้วยเหรอ แบ่งคุณแม่ไม่ได้เลยคำหนึ่งคำเดียวคุณแม่ขอกินคำเดียวนะ อุ้ย ก็คุณแม่อยากกินด้วยอ่ะ ไหนคุณแม่คิสทีนึงได้ไหม นี่ทีเดียวนะ
แม่
ค่ะ
น้องแจ้น้อง
อะไรนะ
แจ้น้อง
อ๋อโอเค คิสแก้มน้อง
แจ้น้องโอ้ยอ่ะ
อืมแก้มน้องเลยอ่ะอุ้ยเรากำลังจะทำอะไรกันลูก เชล่าข้างหน้าข้างหน้าหนูดูทาง
ถึงไหนแล้ว
เรากำลังจะทำอะไรกันคะลูก ตรงนู้นน่ะ เรากำลังจะทำอะไร
ฮ่าฮ่าเบอร์
โอเค แล้วเราจะเห็นอะไรคะ เราจะเห็นอะไรข้างๆคะ อืม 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 แก้มป่องจริงๆเลย อุ้ย เห็นอะไรอ่ะ เรากำลังเห็นอะไรคะ
น้ำ
โอ้น้ำภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เต้น้ำ
โอเคค่ะ เก่งๆเลย
โอ้ยดาดาดาน้ำน้ำ
bye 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 ก่อน
น้ำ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 
bye bye ได้ไหมเชียร์ bye bye bye.